สวัสดีครับพี่น้อง Lungkorn sakaeo สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาพี่น้องไปดู หัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลก พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ หัวกะโหลก หัวกะโหลกนะอย่าสิพามาเบิ่งครับ เนาะ เดี๋ยวสิได้เห็นกันจ้าๆเลยครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ พาไปดูหัวกะโหลก สำหรับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลก นะครับ อย่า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 มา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  เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ หัวกะโหลก นี่ครับ เนี่ยมองมองนี่นะครับสีภาพมาเบิ่งหัวกะโหลกครับ เนาะ เนี่ย ครับ บางคนก็สีหูแล้วเนาะว่าเอ่อหัวกะโหลก รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ เนาะ ครับ ผมสีเดาได้เนาะว่ามันเป็นยังไงครับ หัวกะโหลกนะครับพูดอยู่ทางใต้พุ่นครับเดี๋ยวสีผ้าเอาไปเบิ่งครับ สาเหตุที่สีผ้าไปเบิ่งเพราะเป็นยังครับ เพราะว่ามันตัน เนาะ อันหัวกะโหลกตันเราน้ำขึ้นบ่ดีนะครับ น้ำขึ้นบ่ดีแรงดูดบ่ดี มันเสียกำลังไฟซื่อนะครับ เดี๋ยวสี stop ไฟไปก่อนพี่น้อง ลงไปเบิ่งอันตรายหาไฟมันหัวเนาะอ่าวิธีการ safety เขาก็ต้องตัด ตัดไฟก่อนนะครับ อ่านี่แสดงว่าตัดไฟแล้วครับ ไฟกับบ่ลงไปแล้วครับ ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งกันครับ เนี่ยเนี่ยทางทางลงเป็นสีครับ โอ้เสียงอย่างเนาะห่วยห่วยห่วย โอ้ ไม่มีอะไรครับ สัตว์ธรรมชาติครับ สัตว์ตามธรรมชาติเนาะกิ้ง เป็นเอ่อกิ้งกานะครับ ตัว เอ่อกิ้งกากิ้งกาตัวแลนนะครับ สัตว์ตามธรรมชาติตามห้วยหองลองคลองบึงนะครับ นี่พี่น้อง นี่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  ใครบ้านเคยเห็นหัวกะโหลกนี่มาเบิงมาเบิง เดี๋ยวถอดเกิบก่อน เดี๋ยวที่พามาเบิงหัวกะโหลก หัวกะโหลกเป็นๆเลยนี่ นี่ครับหัวกะโหลกนี่ เบิ้งครับ นี่ละไผบ้านเคยเห็นหัวกะโหลกนี่เห็นบ่ นี่ละครับเขาเอิ้นว่าหัวกะโหลก เบิ้งตีละพี่น้องเอ้ยมัน น้ำมันสิขึ้นได้ยังไงนี่ขึ้นได้ยังไงมาเบิ้งตี พันออยไว้จังสิเบิ่ง มันก็ตันเบิดนั่นแหล้ว แหงเอาด่างเขียวมาหุ้มไว้จังสิเท่า พันหัวกะโหลกนี่ก็น้ำบ่ขึ้นแล้วครับ ขึ้นอยู่แต่มันบ่แห้ง เนี่ยเสียกำลังไฟซื้อครับมันเป็นขี้ฝุ่น โอ้ย บ่แม่นแนวอ่ะ เดี๋ยว ให้ไปหวานไพ่นะครับ